ผมว่าพี่เนี่ยดูเป็นทรงแบบสายฝอน่าจะชอบไหม
ผิวขาว ผิวน้ำตาล ผิวดำ เคยลองหมดแล้ว บอกเลยว่ามันจุกแล้วมันเจ็บ ไม่ว่าอวัยวะเพศของผู้หญิงจะกว้าง บาน โบ จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของกู
เออใช่
ขออีกตัวหนึ่งก็ได้ค่ะ
อันนี้มาเป็นโครงนะ อันนี้มาเป็นจิ๋มเลย <laughs> กูว่า YouTube ไม่เข้าใจกู คลิปนี้แม่งแบนกูแน่นอน สวัสดีครับนี่คือรายการเรื่องบนเตียงระเบียงก็นับรายการที่เราจะมาพูดคุยกันบนเตียงเกี่ยวกับเรื่องเซ็กส์นะครับให้รู้กันไปเลยว่ามันเป็นเรื่องใกล้ตัว วันนี้นะครับผมเชิญพี่สาวคนหนึ่งมาที่บอกเลยว่าเขาเป็นโปรในด้านเกี่ยวกับการยัดนะฮะ ยัดอะไรเนี่ยเดี๋ยวไปฟังกันเอาเองนะครับกับมายาคติที่เขาชอบพูดกันว่ายิ่งยัดใหญ่ยิ่งยัดบ่อยเนี่ยยิ่งโบแม่งจริงไหมวันนี้เดี๋ยวไปฟังกับพี่เขาดีกว่านะครับพี่อีฟนะครับเชิญเลยครับกระโปรงขึ้นยากนิดนึงนะโอเค
มาอ่ะได้อยู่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 
อ่า โอเคโหแซบๆนะแซบๆอ่าแนะแนะนำตัวเองหน่อยครับพี่อีฟ
สวัสดีค่ะ พี่อีฟนะคะ เป็นดีไซเนอร์ค่ะของบริษัทวาจีเนียนทำเกี่ยวกับถ้วยอนามัยสำหรับผู้หญิงนะคะ
อืม
เมื่อก่อนนี้พี่อีฟก็ทำอาชีพสไตลิสต์ค่ะ
อืมก็คือส่วนใหญ่เป็นเกี่ยวกับเรื่องแฟชั่นเรื่องดีไซน์อะไรอย่างนี้แหละใช่ไหมแต่คือหลักๆตอนนี้คือดีไซน์รูปทรงของถ้วยอนามัยถ้วยอนามัยเผื่อบางคนไม่รู้จักนะครับปกติผู้หญิงเขาจะใส่ผ้าอนามัยใช่ไหมอันนี้เป็น่ถ้วยอนามัยนะบอกกฎข้อหนึ่งของการขึ้นมาบนเตียงนี้ก่อนครับก็คือทุกคนที่ขึ้นมาบนเตียงนี้จะต้องเปิดอกเปิดใจทุกเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเซ็กพี่โอเคไหม
ใช่ ใช ไม่มีปัญหา
เอออาจับมือจับมืออ่าโอเคนะครับ
จับอย่างอื่นได้ไหม
เอ้ยเอาว่ะเอาว่ะถามคำถามแรกแบบน้ำจิ้มน้ำจิ้มก่อนเคยมีเซ็กครั้งแรกตั้งแต่เมื่อไหร่เหตุการณ์เป็นยังไงครับ
เซ็กส์ครั้งแรกของพี่ตอนอายุสิบสาม
ว้าวเร็วเหมือนกันนะ
เร็วเหรอ
ของผมยี่สิบสองอ่ะ
เธอช้า
เออใช่ใช่แต่สิบสามมันก็เร็ว
แต่เอาจริงๆอ่ะพัฒนาการของมนุษย์ทุกคนไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิงนะคะ คือเท่าที่เราศึกษามาเนี่ยพื้นฐานของชีวิตเนี่ยพัฒนามาจากสมองส่วนที่อยู่ใต้ที่สุดคือสมองส่วนที่ดึกดำบรรพ์ที่สุดทำไมเด็กสองขวบถึงเริ่มแบบจับอวัยวะเพศตัวเองแล้วรู้สึกพึงพอใจ
อ่า สมองมนุษย์จริงเนี่ยกินขี้ปีนอนอ่ะแม่งเป็นเรื่องแบบขั้นพื้นฐานซึ่งของพี่เกิดขึ้นตอนอายุสิบสามปีครั้งแรก
พี่อีฟเริ่มช่วยตัวเองก่อนอายุสิบสามปีด้วยซ้ำด้วยน้ำ
ก็ น้ำอะไรบัวอะไรเงี้ย
สายฉีดตูดฝักบัวว่ายน้ำแล้วมันเบามันกระทบแล้วมันรู้สึกดีอะพี่คิดว่ามันเป็นเรื่องที่น่าอายอะไรอย่างเงี้ยพี่ไม่ไม่ได้บอกใครแต่พี่มีความสุขของพี่เอาจริงๆว่าทุกวันนี้คนผู้ชายนอนยังจับจูตัวเองอยู่เลย
เออเออมันสบายใจจริงนะเวลาผมจะนอนอ่ะผมก็แบบจะจับอวัยวะเพศตัวเองอะไรเงี้ยให้มันแบบหลับง่ายกว่าวกเข้ามาเรื่องเซ็กครั้งแรกตอนอายุสิบสามเหตุการณ์เป็นยังไงครับ
เออใช่ ตอนนั้นพี่อีฟเรียนอยู่ที่โรงเรียนมัธยมค่ะ ซึ่งมันมีแค่มหนึ่งถึงมสามไอ้พวกมสามเนี่ยมันก็จะคิดว่ามันโตสุดแล้ว เหมือนมาจีบเราอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นเราเป็นเด็กมหนึ่งเข้าใหม่เลย
อืม
ครั้งนั้นมันเป็นเซ็กที่เป็นความรัก พอเรารู้สึกมีความรักอะความ ต้องการทางเพศมันเกิดขึ้นเองจริงๆเพราะอันนี้ก็มีสาเหตุคือสาเหตุของมันนะก็คือว่าฮอร์โมนชายกับโครงสร้างทาง ดี เอ็น เอ ของผู้หญิงเนี่ยเท่าที่ศึกษามาค่ะมันต่างกันตรงที่ว่าถ้าน็อตไปมีอะไรกับผู้หญิงสักคนหนึ่งสมมุตินะคะอาจจะไม่ใช่ทุกคนเอาโครงสร้างสังคมออกไปเอาจารีตประเพณีออกไปน็อตสามารถพึงพอใจกับแค่สวดทรงองเอวนมตูดซึ่งนมตูดมันคือสิ่งที่บอกว่าผู้หญิงคนนี้อุดมสมบูรณ์เพราะมีลูกระบบสืบพันธุ์มันเลยแบบอะไรอย่างเงี้ยแต่สำหรับผู้หญิงอ่ะผู้หญิงจะต้องลงทุนเยอะกว่าเวลาที่ผู้หญิงท้องเนี่ยจะต้องใช้แรงเท่ากับการวิ่งไปกับเชียงใหม่กับผู้ชายใช้เพียงแค่หนึ่งต่อแสนเพราะฉะนั้นคุณก็จะไปแบบมีเพศสัมพันธ์มีเพศสัมพันธ์เพราะวิวัฒนาการในในโบราณโบราณแล้วเรามีเพศสัมพันธ์เพราะว่าเราต้องการขยายอาณาเขตมันน็อตมีเมียกี่คนไม่รู้แล้วก็มีลูกอีกหลายหลายคนซึ่งจริงๆมันก็เป็นอย่างนั้นอะเอออะไรประมาณนี้
อืม มีคนเดียวมีคนเดียว
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเออดี
<laughs> อ่าแล้วกับพี่มสามคนนั้นเนี่ยมันไหนอะไรยังไงในโรงเรียน
ห้องน้ำห้องเรียน
ครั้งแรกที่ไหนอ๋อมันอ๋อมัน
ข้างล่างจำไม่ได้มันเยอะมาก
<laughs> ในห้องน้ำโรงเรียนยังเข้าใจได้ในห้องเรียนมันยังไง
ก็รอคนอื่นกลับหมดแล้วเราไม่กลับไง
อ๋อ
บอกไว้ก่อนว่ามันไม่ใช่ตัวอย่างที่ดีนะคะแต่ว่าที่พี่รอดมาได้เพราะพี่ศึกษาเรื่องคุมกำเนิดบางสิ่งบางอย่างในร่างกายเรามันฟ้องออกมาว่าเนี่ยคือเราต้องการมันแล้วเราก็ไม่มีที่เราก็เลยไม่รู้ว่าเราจะต้องไปทำมันตรงไหนวะอะไรอย่างเงี้ยแต่เราไม่ไหวแล้วอะ
อ่า อืมอืมมันไม่ไหวจริงๆนะ
เออ เรารักเขาแล้วเราก็แบบสารคัดหลั่งมันก็ไหลลองให้จับเขาก็แข็งนี่มันคืออะไรวะมันรู้สึกดีมากเลยอะ
อืม ไม่ได้จะแนะนำให้แบบว่าเด็กนักเรียนไปมีเซ็กกันอะไรขนาดนั้นนะแต่นี่เป็นประสบการณ์ของพี่เขาที่แบบว่ามันมีความรู้สึกในช่วงเวลานั้นจริงๆแต่ว่าอยากแนะนำให้ทุกคนเนี่ยมีการศึกษาในเรื่องเกี่ยวกับเซ็กนะรู้จักป้องกันรู้จักคุมกำเนิดอะไรเงี้ยมันก็จะสามารถมีเซ็กได้เมื่อพร้อม
ไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่ ใช่
อันนั้นเป็นประสบการณ์เซ็กครั้งแรกของพี่อินนะครับผมว่าพี่เนี่ยดูเป็นทรงแบบสายฝอน่าจะชอบไหม
มีคนจีบเยอะ
อืมที่เป็นชาวต่างชาติอะไรอย่างเงี้ย
อะไรอย่างเงี้ย ที่เป็นชาวต่างชาติผิวขาวผิวน้ำตาลผิวดำเคยลองหมดแล้ว
มันมันแตกต่างกันยังไง
ถ้าเป็นเอเชียนะไซส์มันจะอยู่ สี่จุดเก้า ใหญ่หน่อยก็ห้าจุดสอง
ผมเนี่ยเขาเขา research มาจริงนะ <laughs> รู้จริงรู้ลึกรู้จริงนะ
แต่ถ้ามันเริ่มเป็นผิวขาวหัวทองขึ้นมาอย่างเงี้ยฝั่งยุโรปเริ่มเป็น ห้าหก แล้วบอกเลยว่ามดลูกมันตื้นแล้วมันจุกแล้วมันเจ็บครั้งหนึ่งเคยมีเซ็กส์กับเด็กผู้ชายคนหนึ่งแล้วมันเหมือนมันแข็งมากแล้วมันก็ทนอึดมากพี่มีอะไรกับเขาไปพี่จะต้องพักฟื้นร่างกายของพี่เอง
อืม อืมอืม
อะไรประมาณนี้แต่ถ้าสมมติว่าเป็นแถบอินเดียผิวน้ำตาลเนี่ยจะคล้ายกับไทยมากแต่มันมีความโดดเล็กโดดใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อคือถ้าเป็นแขกเป็นอินเดียพวกนี้บางคนเล็กบางคนใหญ่บ้างคนผิวดำล่ะ
พี่เคยมีแฟนอยู่คนนึงคือเซ็กส์ทุกครั้งที่มีความสุขคือเซ็กส์ที่มันประกอบไปด้วยความชอบและความรักอะไม่รู้เราคิดไปเองหรือเปล่าแต่ว่าเรารู้สึกว่าเขารักเราเขาก็รู้สึกว่าของที่เขามีอะมันใหญ่เกินกว่าที่มดลูกเราจะรับได้เขาก็จะดูแลเราอย่างเป็นพิเศษใหญ่แต่ว่าไม่ได้ทำร้ายกันเนี่ย
มันต่างกับน้องฝรั่งยังไงคือมันใหญ่เหมือนกันแต่ทำไมอันนั้นเจ็บจุกอันนี้ไม่ทำร้าย
น้องฝรั่งคนนั้นอาจจะไม่ได้เกิดจากความรักแต่เกิดจากความมันอืมคือพอเขามันเราร้องเจ็บมันก็ยิ่งรู้สึกว่าเรามันอะไรอย่างเงี้ย
ทำเอามันนะ อืม
แต่จริงๆแล้วคือเราจุกแล้ว
อืมซึ่งแปลว่าขนาดจะเล็กจะใหญ่อะไรเงี้ยมันไม่ใช่ปัญหานะ
ไม่ใช่ปัญหาอยู่ที่เทคนิคอะกับความรู้สึกถ้าเรารักใครสักคนอะเราก็คงพร้อมที่จะแบบทำยังไงก็ได้ให้อีกฝ่ายมีความสุขเพราะว่าเซ็กส์ที่ดีมันควรจะเป็นการเห็นอกเห็นใจกันนะปรับตัวเข้าหากันขึ้นอยู่กับคนสองคนนั้นหรือคนสามคนนั้นหรือคนหมู่นั้น
เรื่องอะไรอย่างนี้ดีนะคือเรื่องความรักหรือเรื่องเซ็กอะไรเงี้ยไม่จำเป็นต้องผูกขาดกับคนสองคนเนาะกี่คนก็ได้ที่คุณคุยกันแล้วอ่ะมี
ใช่
consent กันอ่ะเชื่อกูยังว่าเขาเนี่ยโปรในด้านยัดจริงนะยัดมาหลายเชื้อชาติมากแต่ว่ามีอีกอย่างหนึ่งที่พี่อีฟก็โปรในด้านยัดนั่นคือถ้วยอนามัยมันเป็นแบรนด์ที่พี่กำลังทำอยู่ผู้ชมเนี่ยจะได้แบบรู้เรื่องราวเกี่ยวกับถ้วยอนามัยมากขึ้นว่ามันดีไม่ดียังไงอะไรเงี้ยพี่เอามากางตรงนี้แล้วเอามาใช้ให้ดูหน่อยได้ไหม
ได้เดี๋ยวพี่จะขอเล่าประวัติของถ้วยอนามัยก่อนแล้วกันคือถ้วยอนามัยเนี่ยคนคนแรกที่คิดค้นมันขึ้นมาเป็นผู้หญิงซึ่งมันก็มีมาเกินเจ็ดสิบปีแล้วอะค่ะในฝั่งของผู้หญิงยุโรปเนี่ยเขาเรียนเรื่องเซ็กส์ก่อนเราเขามีในบทเรียนเขาเลยไม่กลัวการมีเซ็กส์เขาจึงไม่กลัวที่จะเอาสิ่งสิ่งหนึ่งอะสามารถเสียบหรือว่ายัดเข้าไปพอเรามาเทียบกันในสาวเอเชียแล้วเนี่ยโครงสร้างของบ้านเราแล้วกันมันทำให้เรารู้สึกว่าการมีเซ็กส์ก่อนวัยอันควรเนี่ยคุณจะต้องเรียนจบแล้วหรืออะไรเงี้ยซึ่งทุกวันนี้เรื่องนี้เขาก็รู้กันหมดแล้วแหละแต่มันยังมีคนที่ conservative อยู่ด้วยพอโลกโซเชียลมันกว้างขึ้นน่ะตอนนี้เขาสามารถ search อินเทอร์เน็ตได้เขาก็หาข้อมูลจากทั่วโลกได้
อ่ะงั้นเดี๋ยวให้พี่มาใช้ถ้วยอนามัยให้ดูดีกว่านะฮะ
ได้เลย
วันนี้เตรียมอุปกรณ์มาเลยใช่ไหม
อันนี้
อืม
โอเคค่ะเราจะมีสามสิ่งนี้นะคะอันนี้เรียกว่า
อืม
tampon ค่ะ tampon เป็นผ้าอนามัยแบบสอด
แบบสอดอ่าฮะ
ใช่ซึ่งสิ่งนี้ต่อให้เราใช้ผ้าอนามัยไปเนี่ยเวลาที่มันรับปริมาณมากจนเกินไปมันก็จะเกิดการรั่วซึมอยู่ดีและจะเห็นข่าวว่ามีผู้หญิงที่ใช้ผ้าอนามัยแบบสอดแล้วเกิดติดเชื้อจนต้องตัดขา
อ่าตัดขาเลยเหรอ
ใช่ตัดขาเลยเป็นนางแบบสวยๆเรื่องนั้นจึงเป็นข่าวแต่พี่อีฟคิดว่าคงมีคนอีกหลายหลายคนที่เกิดการติดเชื้อแบบนี้แล้วตัดขาแต่ว่าแค่อาจจะไม่ได้ออกมาเป็นข่าวเพราะว่าอาจจะไม่ได้แบบเป็นนางแบบโอเคสิ่งสิ่งนี้พอเราไปจุ่ม
อืม อืม อืม
อันนี้อาจจะต้องรอเวลาหน่อย อันนี้คือผ้าอนามัยนะคะแบบปกติที่เราต้องเปลี่ยนละอันนี้คือหงุดหงิดมากด้วยความเป็นประจำเดือนน่ะผู้หญิงจะมีฮอร์โมนที่เปลี่ยนแปลงไปด้วยความเจ็บปวดหมายถึงความหงุดหงิดทางร่างกายและความหงุดหงิดทางจิตใจเพราะระดับฮอร์โมนเรามันเปลี่ยนมดลูกของเราอ่ะฮอร์โมนชนิดหนึ่งมันทำให้เราจะต้องสร้างเยื่อบุมดลูกขึ้นมาเพื่อรองรับกับการมีบุตรและมันยังมีฮอร์โมนอีกชนิดหนึ่งสร้างขึ้นมาเพื่อทำให้ผนังของมดลูกของเราย่อยสลายตัวออกไปเป็นประจำเดือนเมื่อไม่เกิดการปฏิสนธิคราวนี้พี่อีฟจะลองแปะมันลงไปที่ตรงนี้นะคะ
อืม
โอเคพอเรายกขึ้นมาเนี่ย
อืมไหลออกนะ
ไหลออกอันนี้พี่ลองที่ห้านะคะแล้วเดี๋ยวเรามาดูอ่ะเราละเลงให้มันแบบเหมือนจริงมันจะอะไรแบบเนี้ยสุดท้ายมันจะหลุดมาตรงนี้นึกออกปะ
อืม
เพราะว่าเรานั่งสมมติว่าผู้หญิงที่ไม่ได้มีรายได้ต้องใช้ผ้าอนามัย
ทุกเดือนนะเป็นค่าใช้จ่ายที่แบบแม่งไม่แฟร์ต่อเพศเลยนะ
มันโคตรจะไม่แฟร์มันน็อตเกิดมาแล้วน็อตไม่ต้องเสียเงินตรงนี้แต่พี่เกิดมาพี่ต้องเสียเงินตรงนี้แล้วเลือดพี่ยังโดนดูถูกว่าเหม็นด้วย
อืม อ่า นะ อืมอืมอืม
คราวนี้พอมาดูถ้วยวาจิเนียนอันนี้บรรจุได้สามสิบมิลลิลิตรเราลองสักเท่านี้ก่อนครึ่งหนึ่งอันนี้นะคะลองดูปื๊ดลงไป
อืดลงไป โหมันเยอะกว่าเยอะเลยนะ
เราลองดูอีกอีกสักห้าซึ่งถามว่าเกินขีดไหมยังไม่เกินนะคะเราลองอีก
อ๋อเขามีขีดบอกไว้ด้วยใช่ไหมจะได้เห็น
ใช่ค่ะมันจะมีเทคนิคในการใช้ของมันอ่ะอันนี้เราแค่แกะแปะเลอะเปลี่ยนหรือเกือบจะเลอะเปลี่ยนมันเปลี่ยนบ่อยยิ่งผู้หญิงสะอาดสะอาดก็ต้องยิ่งเปลี่ยนบ่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมผมว่ามันแปลกมากเลยนะเหมือนแบบผู้ชายเยี่ยวแตกแล้วแบบว่าก็เยี่ยวไปเลยอ่ะ <laughs> แล้วแบบว่ารีบไปห้องน้ำแล้วเอาออกแล้วก็ใส่กางเกงในตัวใหม่แล้วออกไปอีกสักพักหนึ่งแม่งเยี่ยวแตกอีกแล้วอะไรเงี้ยแล้ว
อ่าอ่ามันประหลาดมันประหลาด
ประหลาดอ่ะเออแต่ถ้าเป็นอันนี้มันอยู่ได้นานแล้วไม่หมักหมมแบบนี้ด้วย
อีกอย่างหนึ่งคือถ้าสมมติว่าผู้หญิงที่มีประจำเดือนเยอะๆนะคะมันจะอยู่ได้ สี่ถึงหก ชั่วโมงเพราะประจำเดือนของผู้หญิงมันจะมามากในวันแรกวันนั้นจะเป็นวันที่มูดดีมากโมโหหงุดหงิดมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานมีปัญหากับแฟนอะไรก็ไม่ได้สักอย่างแต่ไอสิ่งสิ่งนี้มันอยู่ข้างในทั้งหมดจนมันทำให้พื้นผิวอะลักษณะของอวัยวะเพศหญิงอะไม่รู้สึกว่ามีอะไรมารบกวนอีกต่อไปอืม
อืม อืมคือบางทีมีเมนแล้วหงุดหงิดง่ายเนี่ยเอาฮอร์โมนก็ส่วนหนึ่งแต่แม่งหงุดหงิดเพราะมันเหนอะหนะอะไรอย่างนี้ด้วย
ใช
พอ่ใช้นี้ปุ๊บไออารมณ์เหวี่ยงพวกนี้มันก็น้อยลงได้ด้วย
อารมณ์มูดดี้ตรงนี้มันจะเปลี่ยนไปคือถ้วยอนามัยอ่ะสังเกตนะคะเวลาที่มันอยู่ข้างในของเราอ่ะมันจะดูดขอตัวใสนะคะ
อืม อืมว้าว
อวัยวะเพศหญิงของเราเนี่ยตรงนี้เขาเรียกว่ามดลูกเลือดเราไหลจากตรงนี้อันนี้เรียกว่ารังไข่
อืม น้องๆดูไว้นะครับ <laughs> รายการวิทยาศาสตร์
<laughs>
BAN GU ENG
เลือดประจำเดือนตรงนี้จะสร้างไข่ขึ้นมาแล้วไข่จะมารออยู่ตรงนี้
อืม
และเมื่อถึงรอบเดือนเนี่ยพอเราตกไข่ปุ๊บผนังมดลูกตรงนี้มันจะขยายตัวใหญ่ขึ้นเพื่อรองรับเบบีเราไข่เราไม่ปฏิสนธิอ่ะมันจะต้องทำการสลายตัวออกมาเป็นเลือดประจำเดือนเพราะฉะนั้นไอ้ช่องช่องเนี้ยมันคือช่องที่เอาไว้รองรับเลือดประจำเดือนขออีกตัวหนึ่งก็ได้ค่ะ
อืม อืม อันนี้มาเป็นโครงนะอันนี้มาเป็นจิ๋มเลย
<laughs>
<laughs> กูว่า YouTube ไม่เข้าใจกูคลิปนี้แม่งแบนกูแน่นอน
จริงมาก
อ่าถ้าเป็น
อ่าพอเปิดจะเป็นดูวิทยาศาสตร์ การศึกษาหน่อย
ถ้าเป็นอย่างนี้หลอก เอ ไอ ได้อยู่
พอมันเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยถ้วยอนามัยเนี่ยเวลามันพับอ่ะมันจะเท่านี้
อ่า
แค่นี้เองด้านนี้มันจะเป็นวงกลมเลยอ่ะ
คือที่หลายคนกลัวเฮ้ยเอาถ้วยมายัดเข้าไปมันน่ากลัวที่จริงแม่งเล็กกว่าจูอีก
เออ เอ อ
เออ
พอเรานำสอดเข้าไปใช่ไหมคะ มันจะไปตรงกับตัวมดลูกพอดี พอเลือดเราจะไหลมาตรงนี้
อืม
อันนี้เรียกว่าช่องคลอด อันนี้เรียกว่าปากช่องคลอดถ้วยอนามัยวาจิเนียเนี่ยมันพลิกได้แล้วแต่ว่าคุณน่ะพอดีกับมันที่ตรงไหน
อืม คือเสียบเข้าไปเรารู้เลยว่ามันพอดีไม่พอดีเลย
เสียบเข้าไปแล้วเราต้องเช็คด้วยตัวของเราเองว่ามันกลางมันรั่วหรือไม่
อ่า
พอมันหมุนได้แล้วเนี่ยก็แล้วแต่คุณเลยว่าคุณจะหมุนมันไปในทิศทางไหน เดือนแรกเนี่ยคุณไม่ต้องกังวลเลยว่าคุณจะฝึกซ้อมมันยังไง เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะคุณยังมีเจ้าสิ่งนี้คอยช่วยอยู่ ถ้ามันไหลเล็กออกมานิดนึงกางเกงในคุณก็ไม่เปื้อนแล้ว แต่ว่าในสัปดาห์ต่อไป คุณจะใช้มันและถนัดมากยิ่งขึ้น พอเรามาดูวาจีเนียนพับทำไมพี่ถึงเอาตัวนี้มา มันประมาณปากกาค่ะ ใหญ่กว่านิดหน่อย
อืม ความกว้างประมาณแบบสองเซนอะไรเงี้ยสองสามเซนสองสามเซน
ใช่ สองเซนใช่เพราะฉะนั้นความกลัวมันคือมายาคติค่ะ คือเรารู้สึกว่าเนี่ยมันคือสิ่งแปลกปลอม การยัดเข้าไปในจิ๋มอ่ะมันแปลกหรือเปล่า มันปลอดภัยไหม มันติดเชื้อไหม แต่จริงๆอันนี้ลดอาการที่ต้องใช้อันนี้แล้วตัดขาได้เลย
อืม
และลดกลิ่นเหม็นได้เลย มันจะมีถ้วยอีกหลายๆแบบนะคะสามารถให้คนลองใช้ได้
อืม
ห้าปีคุณประหยัดไปได้ หนึ่งหมื่น บาทอะเป็นเรื่อง
ถ้วยหนึ่งอยู่ได้ห้าปีเลยอะ
ห้าถึงสิบ ปี
โอ้และไอ้เหี้ยนี่คือซื้อแบบทุกวันเลย
แล้วเป็นขยะที่ย่อยสลายไม่ได้อืม
อ่าทำลายโลกด้วยเนาะอันนี้ซื้ออันเดียวจบเลยคือมันยัดตอนเข้าแต่พอเข้าไปข้างในมันก็บานเป็นถ้วยรับรองเลือดได้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
และอย่างนี้แปลว่าไอ้มายาคติที่บอกกันว่ายัดไอ้ถ้วยอนามัยเนี่ยมันจะทำให้แบบจิมิโบอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
อืม ถ้าเราเลือกไซส์ถ้วยที่เหมาะกับตัวเอง เลือกไซส์ถ้วยที่ถนอมตัวเอง ปากมดลูกสามารถออกกำลังกายได้โดยการขมิบ เราต้องใช้ช่วงเวลาในการรักษามันค่ะ แต่ถ้าเราอยากจะถนอมมันเลย เราแค่เลือกถ้วยที่เหมาะกับคุณที่สุด
ก็คือมันเป็นสิ่งที่มีรูอยู่แล้วมันไม่เหมือนระเบิดหูคือระเบิดหูมันแหวกรูออกมาแต่ว่าอวัยวะเพศหญิงเนี่ยมันขยายแล้วมันหดได้เพราะฉะนั้นไอ้มายาคติที่บอกว่าใส่อะไรเข้าไปแล้วจิมมี่โบมันไม่จริงนะ
ใช่มัน ถ้าเราใช้มันในระยะยาวอ่ะเราก็ต้องใช้เวลาในการฟื้นฟูมันเช่นกัน ส่วนเรื่อง politics การเมือง ไม่ว่าอวัยวะเพศของผู้หญิงจะกว้างบานโบ จริงๆแล้วมันเป็นร่างกายของเรา และไม่สามารถที่จะมีใครมาบอกได้ว่าเธอจิ๋มโบอ่ะ เธอจิ๋มบานอ่ะ
หรือแบบเธอตัวอ้วนจังเธอหัวล้านจังเธอตัวเตี้ยจังมันไม่ควรเกิดขึ้น
ใช่ ใช่เพราะมันเป็นเรื่องของกู
เออใช่ <laughs> เพราะมันเป็นเรื่องของกูนะมันจะยังไงมันก็เป็นเรื่องของร่างกายเรานะ
เอ อ เออ ใช่ใช่มันเป็นเรื่องของร่างกายเรา เรื่องของการเมืองเรื่องนึงก็คือโครงสร้างสังคมเราปัจจุบันมันคือโครงสร้างที่เราจะต้องดิ้นรน ซึ่งมันทำให้เกิดการแข่งขันอย่างสูงมาก
กว่าจะได้มีเซ็กกว่าจะได้แต่งงานยิ่งนานวันเข้าแม่งยิ่งห่างเรื่อยๆนะเมื่อก่อนเนี่ยแต่งงานเนี่ยยี่สิบห้าผมก็เห็นแล้วเดี๋ยวนี้เพื่อนๆผมเนี่ยสามสิบอะถึงจะเริ่มแต่งงานเริ่มอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมอยากถามข้อต่อไปก็คือเซ็กที่พี่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยอยากให้พี่ลองเล่าอันที่ดีที่สุดและแย่ที่สุดให้ฟังหน่อยเอาดีหรือแย่ก่อน
ค่ะ โอเค เอาดีก่อนละกันค่ะเซ็กซี่ดีคือผู้ชายทุกคนที่พี่รักเพราะว่ามันจะทั้งแบบเป็นห่วงเป็นใย
อืม
อบอ้อมอารีและดูแลเราถ้าพี่มีเซ็กซ์ด้วยแล้วพี่รักก็คือ
ก็คือเซ็กที่ดี
เซ็กซ์ที่ดีค่ะ
ทุกครั้ง
ทุกครั้งส่วนเซ็กซ์ที่ไม่ดีคือเซ็กซ์ที่แบบ
อืม ก็คือไอ้น้องฝรั่งคนนั้นไง
เออ
ครั้งนั้นเลยไหมหรือว่า
มันก็เอามันมันมีหลายที
ที่เป็นคนแบบนี้
ที่เป็นคนแบบนี้คือเจอมาจนแบบว่าพี่เข้าใจแล้วว่ามันต้องไปศึกษาต่อเหตุเนี้ยมันเกิดขึ้นจากอะไรอย่างความหึงหวงของผู้หญิงเนี่ยหวงอะไรผู้ชายทำไมถึงแบบชอบดูทรวดทรงองค์เอววะก็เพราะว่าเออหน้าอกกับก้นมันคือแม่พันธุ์อ่ะมันไม่ได้อยู่ในสมองส่วนหน้าเพราะว่าสมองส่วนหน้าถูกพัฒนามาทีหลังสมองส่วนท้ายมันคือสัญชาตญาณพี่ก็จะไม่ได้โทษผู้ชายมากว่าอย่าไปบังคับเขามาก
อืม อย่าไปมองอ่าคือแค่แบบไม่ผิดลูกผิดเมียอะไรแบบนั้นไม่นอกใจก็พอแต่ว่ามองหรืออะไรเงี้ยอ่ะเราเข้าใจได้ว่ามันเป็นแบบ
ตาม อ่าอ่ามันเป็นสัญชาตญาณแต่ก็ขอให้ตามที่ตกลงกันไว้แต่ว่าจะตกลงกันยังไงอันนี้เป็นเรื่องของแล้วแต่ใครแต่มันเลย
มันเป็นสัญชาตญาณ อืม คำถามสุดท้ายครับพี่อีฟพี่อีฟบอกว่าเดี๋ยวนี้ก็คือแบบช่วยตัวเองอย่างเดียวแต่ถ้าต่อไปนี้ต่อไปเนี่ยคนที่จะเข้ามามีเซ็กกับพี่ได้ต้องเป็นคนยังไง
ต้องเป็นคนที่เขารักพี่ในแบบที่พี่อยากจะเป็นโดยที่พี่ไม่จำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนอะไรอะค่ะ
แล้วเขาก็จะต้องเป็นคนที่เขาเป็นแบบที่เขาเป็นโดยที่พี่ไม่ได้เปลี่ยนอะไรเขาด้วย
ถูกต้อง
อืม
อืม
โอเคครบนะวันนี้โอเควันนี้ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณพี่อีฟมากเลยนะครับที่มาแชร์เรื่องหลายเรื่องมากเลยนะทั้งเรื่องของการเมืองอะไรก็แล้วแต่เต็มหมดเลยแล้วก็เรื่องของเอาจิ๋มมาวางนี้แล้วก็แย่ให้ดูอะไรไม่รู้แต่ว่าแม่งได้สาระเยอะมากนะคือกูไม่สามารถรวบรวมสรุปทุกอย่างของวันนี้ได้อะเออใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ช่อง BAN GU ENG ด้วยนะครับให้พี่แจกช่องทางการติดตามนิดนึงว่าจะขายจะอะไรตอนนี้เอาเลย
ก็คือ Vaginian นะคะคือตัว V A G I N I A N จุดแล้วก็ Official ค่ะคือ Instagram แล้วก็ช่องทาง Facebook ของเรา Vaginian ค่ะแล้วก็ Menstrual Cup
ส่วนถ้าใครชอบรายการเรื่องบนเตียงระเบียงก็นำนะครับก็คอมเมนต์กันบอกไว้ได้นะว่าชอบแล้วก็อยากให้ อี พี ต่อๆไปเนี่ยเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับแง่มุมไหนก็คอมเมนต์บอกไว้ได้นะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบายอย่างสุดท้ายที่เป็นธรรมเนียมของรายการเราคือแขกรับเชิญทุกคนต้องไปปิดกล้องให้ฮะ
โอเคปิดปิดปิดกล้องหนึ่งกล้องสองโอเค
อ่าโอเค
สวัสดีนะคะขอบคุณค่ะ